Camry สีเทาดำบอกได้เลยว่าสีนี้เข้ามาไม่บ่อยนะครับ คันนี้เป็นตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบแปด เป็นรถผู้บริหารปลดระวางเข้ามามีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใสๆมาพร้อมไฟ daylight นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะฮะล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเหลี่ยมสันด้านข้างนะครับ คมๆ สวยๆ นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อใดๆนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะอีกทั้งหมด สี่ จุดนะครับผม นะครับ เนียนๆ กริบๆเลยนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มเหลี่ยมสันคมๆ สวยๆ ภายในนะครับสวยๆเลยนะครับ ผมกระจกเป็นแบบไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะครับ ผมเป็นออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้ คันนี้เลขไมล์การใช้งานเพียง หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เครื่องเสียงเดิม แอร์ออโต้แบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระ เบาะหนังสีส้มปรับไฟฟ้าคู่หน้าสภาพตึงๆ แน่นๆเลยนะ ห้องโดยสารด้านหลังโคตรกว้างนะครับ มีแอร์แถวสองให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ ผมเบาะตึงๆ แน่นๆ เช่นเดียวกัน